คณะรัฐศาสตร์จุฬาเขาจัดงานเสวนาดีๆ และชื่อหัวข้อน่าสนใจมากชื่อ
อืม
รักลั่นสนั่นเมือง
อ
เอาหยิบยกเรื่องของวรรณกรรมรักนิยายรักมาพูดถึง
ืม
ครับ
ผู้ที่เข้าร่วมการเสวนานะคะ ก็มีอย่างเช่น อาจารย์สุธาชัยยิ้มประเสริฐจากภาควิชาประวัติศาสตร์อักษรจุฬานะคะ แล้วก็มีอาจารย์ธเนศเจริญเมือง ซึ่งเป็นอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยค่ะ ก็มีการหยิบยกเรื่องของนิยายรักเพลงรักวรรณกรรมรักตั้งแต่อดีตเลยนะคะ ตั้งแต่เป็นอยุธยาสุโขทัยมาจนถึงปัจจุบันว่าวรรณกรรมรักไทยเนี่ยประเด็นสำคัญก็คือทำไมมันไม่โกอินเตอร์
อืม
คืออาจจะเราอาจจะรู้สึกว่ามีวรรณกรรมรักของต่างชาติหลาย ๆ เรื่องที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก อย่างเช่นโรมิโอจูเลียตซึ่งเป็นของวิลเลียมเชคสเปียร์จากอังกฤษก็เป็นที่รู้จักทั่วโลกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้แต่เร็ว
อืม
ๆ นี้อย่างไททานิกก็เป็นเรื่องที่กินใจคนทั้งโลก ซึ่งเรื่องนี้ค่ะอาจารย์ธเนศตั้งข้อสังเกตไว้อย่างน่าสนใจมากว่าเป็นเพราะว่าวรรณกรรมไทยเนี่ยมันมีเนื้อหาที่ไม่สะท้อนสังคม
อืม ค่ะ
คือถึงแม้ว่าจะเป็นวรรณกรรมรัก
อืม
แต่ว่าคนเนี่ยก็อยากจะดูอะไรที่มันเห็นแล้วมันสะท้อนสังคมนั้นๆอย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่างไททานิกถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องรักรักใคร่ๆของโรสกับแจ็คใช่ไหมคะ
อืม
แต่ก็มีเรื่องของสังคมเรื่องของความรักต่างชนชั้นที่พระเอกอยู่คนละชั้นเรือแล้วก็ชั้นสังคม
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
กับนางเอกเป็นอะไรแบบนี้ แต่ว่าวรรณกรรมไทยเนี่ยมันขาดตรงนั้นแล้วกลายเป็นเรื่องของความมอมเมามอมเมายังไงไปฟังเสียงของอาจารย์ธเนศเลยค่ะ
อืม
สามอย่าง เรื่อง อะไรเสน่หา เราอยู่ภายใต้ ระบบแห่งการ หลอกลวงดีแต่พูดหรือมอมเมาอะไรมานานมากร้อยกว่าปีแล้วสองร้อยปีแล้วเนี่ยก็จึงทำให้อันนี้หรือเปล่านะฮะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้สังคมของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะผลิตงาน ความรักหรือความปรารถนาต่อแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนเนี่ยได้ยิ่งใหญ่เหมือนเหมือนในประเทศอื่นๆนะครับ
ถึงวรรณกรรมที่มอมเมาเนี่ยนะคะดิฉันก็เคยอ่านบทวิจารณ์ของหลาย ๆ ท่านที่เป็นคนชื่อดังแล้วก็คอลัมน์ต่างๆ มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าวรรณกรรมวรรณคดีไทยเนี่ยวรรณกรรมที่ถูกหาว่ามอมเมา มีหลายเรื่องแล้วพูดไปแล้วคนก็ต้องรู้จัก
อืม
อย่างเช่นเรื่องของขุนช้างขุนแผน
ค่ะ อ
ครับ
ซึ่งเราจะต้องเรียนในแบบเรียนภาษาไทยใช่ไหมคะคนก็เด็กอาจจะเรียนไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไร
า
แต่ว่ามีคนที่ฉุกคิดแล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันในแวดวงวิชาการมากว่าคุณลองคิดดูนะว่าขุนแผนเป็นพระเอกของเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าทำอะไรบ้างคะย่างกุมารทอง ไปลักพาตัวภรรยา
อืม
แย่งชิงกันไปกันมาระหว่างขุนช้างขุนแผน เ
ครับ
อืม
ป็นเรื่องที่เรียกว่าไม่มีสาระสำคัญที่ทำให้น่าเชิดชู หรืออย่างเรื่องลิลิตพระลอพระเอกเป็นกษัตริย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พระลอเป็นกษัตริย์ แต่ว่าไปหลงรักตามผู้หญิงที่เป็นเจ้าหญิงของแคว้นต่างเมืองถึงขั้นต้องไปตายในต่างบ้านต่างเมือง แค่เพราะว่าตามผู้หญิงไปเป็นเรื่องของความรักเป็นเรื่องของความอ่อนแอ
อืม
ก็เลยถูกโจมตีมากว่าวรรณกรรมที่ถูกยกย่องว่าเป็นวรรณคดีอมตะของวรรณของไทยเนี่ยทำไมถึงมีแต่เรื่องที่มอมเมาแบบนี้
อืม
นอกจากนี้ค่ะอาจารย์ธเนศยังพูดอีกด้วยว่า พูดถึงความรักกรณีความรักที่มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง และเรียกว่าเป็นความรักอมตะและถูกนำมาถ่ายทอดเป็นนิยายอมตะหลายๆเรื่อง เรื่องที่ดิฉันพูดถึงจะต้องรู้จักกันทางบ้านทางเมืองก็คือหม่าเมีย
ครับ
คุณเคยได้ยินไหมมีทั้งเพลงหม่าเมียนะคะที่ร้องด้วยคุณสุนทรีเวชานนท์กับคุณจรัญมโนเพชรแล้วก็เคยเป็นละครด้วยเป็นตอนที่ดิฉันเด็กมากๆเป็นคุณกบสุวรรณันท์เล่นกับคุณสรรามเทพิทักษ์เป็นตอนที่ยังออกๆกันอยู่ทั้งคู่เลยนะเรื่องนี้ตอนนั้นคนก็ติดกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะเพราะว่าบทมันก็เศร้ากินใจเป็นเรื่องของหม่าเมียซึ่งเป็นหญิงพม่า
อืมค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าไปหลงรักแล้วก็มีมีคนที่มาหลงรักเนี่ยเป็นเจ้าน้อยสุกเกษมซึ่งเป็นลูกของอุปราชเจ้าเมืองเชียงใหม่ซึ่งต่อมาได้เป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่เป็นเรียกว่าเป็นกษัตริย์ของเชียงใหม่ก่อนที่จะเข้ามาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับประเทศไทยแ
อืม
ครับ
ค่ะ
ล้วก็ตอนนั้นเป็นเรื่องของการเมืองมากคือเป็นการแย่งชิง
อืม
เมืองขึ้นกันระหว่างพม่าจะขึ้นกับอังกฤษหรือพม่าจะขึ้นกับไทยแล้วเชียงใหม่จะขึ้นกับใครเป็นเรื่องการเมืองที่ทำให้สุดท้ายความรักของคู่นี้ก็ไม่สมหวังค่ะแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้อาจจะเป็นที่รู้จักน้อยกว่าก็คือเรื่องของเจ้าจันผมหอมแต่ว่าเป็นวรรณคดีเป็นนิยายเรื่องดังเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่เขาบอกว่าสร้างจากเค้าโครงเรื่องจริงก็คือเป็นเรื่องที่
อืม อืม ค่ะ
เจ้าจันซึ่งเป็นนางเอกเนี่ยไม่สามารถแต่งงานกับชายคนรักที่เป็นเจ้าทางเหนือเจ้าเชียงใหม่เหมือนกันได้เพราะว่าพ่อเนี่ยต้องการให้ไปแต่งงานกับพ่อค้าไม้สักที่มีเงินเพื่อเอาเงินมากอบกู้กอบกู้บ้านเมืองที่ตอนนั้นตกเป็นเมืองขึ้นของไทยก็ทำให้ความรักไม่สมหวังแต่อาจารย์ธเนศบอกว่านิยายรักที่สร้างจากเรื่องจริงเหล่านี้เนี่ยมีจุดร่วมร่วมกันอย่างหนึ่งคืออะไรคุณสังเกตไหมคะมันคือการที่มีความรักที่ยิ่งใหญ่ระหว่างกว่าชายหญิงก็คือความรักชาติบ้านเมืองหรือว่า
อืม ค่ะ อืม อืม
ความรักพ่อแม่แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นความรักชาติบ้านเมืองที่ถูกผลักดันให้มันมาอยู่เหนือความรักชายหญิงซึ่งสิ่งนี้แหละเป็นจุดร่วมที่ทำให้วรรณกรรมไทยเนี่ยอาจจะก้าวโกอินเตอร์ไปได้เหมือนกันนะเพราะ
ค่ะ อืม
ครับ
ว่าเป็นสิ่งที่คนทุกชาติทุกภาษาสามารถเข้าถึงได้เหมือนกันเพราะ
อืม
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นก็อาจจะข้ามพ้นจากวรรณกรรมน้ำเน่าได้จากสิ่งแบบนี้แล้วก็อาจจะสร้างพลังทางสังคมใหม่ๆได้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าเรียกว่าเป็นเรื่องเอาเรื่องส่วนรวมมาอยู่เหนือเรื่องส่วนตัวนั่นเอง
อืม ค่ะ อื
อืมครับ
อืม
ม
แต่จริงๆแล้วในยุคนี้วรรณกรรมที่เป็นรุ่นใหม่ๆ
ค่ะ
นอกเหนือจากวรรณกรรมก็ยังมีภาพยนตร์อีกหลายเรื่องเหมือนกันที่แสดงถึง
อืม
ใช่
ความรัก เราก็โกอินเตอร์ได้ แต่นั่นจะเป็นในเรื่องของความบันเทิงค่อนข้างที่จะ
อืม
อืม
เยอะมากกว่าคือเป็นความรักที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
อย่างคู่กรรมนี่ใช่ไหมคู่กรรม
จริงๆแล้วคู่กรรมก็เป็นวรรณกรรมที่
อืม
อืม
แต่งมา
ค่ะ
นานแล้วทีเดียว แล้วก็มีการทำให้เป็นภาพยนตร์แล้วก็เป็นละคร
ค่ะ
อืม
ค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกันนะครับ
ก็เป็นเรื่องซาบซึ้งตรึงใจนะแต่ก็อย่างคู่กรรมก็เป็นเรื่องที่ดังโด่งดังในประเทศไทยแต่ก็ยังไม่
อืม
อืม
โกอินเตอร์อย่างที่ตั้งข้อสังเกตกันไว้ตั้งแต่แรก
เห็นเขา นั่นน่ะสิก็ต้องลองดูว่าสำหรับภาคนี้เนี่ยจะโด่งดังไหมอย่างคุณณเดชน์เนี่ยเขาบอกว่ามีวี่แววว่าจะโกอินเตอร์เราก็ต้องมาให้กำลังใจกันบางครั้งในเรื่องของบทประพันธ์อาจจะต้องมีเรื่องของภาพแสงสีเสียง
ครับ
อืม
ด้วยที่จะทำให้มันไปไกลถ้าเกิดว่าเป็นภาพยนตร์อะเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อืมครับ